วันนี้จะพามาดูตู้พรูฟกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยต้องขอขอบคุณแทนน้องมันม่วงมากๆนะคะ หลังจากที่ลงคลิปไป มีพี่ๆเข้ามาทานน้องมันม่วงกันมากขึ้นเลยค่ะ ทุกคนกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยเหมือนที่น้องเขาบอกไหม แต่กว่าก่อนที่ลูกค้าจะได้ทานน้องมันม่วงคู่กับโดนัทแบบนี้เนี่ย ต้องใช้เวลานานแล้วก็หลายขั้นตอนมากๆเลย พอกว่าเราจะได้แป้งที่พองฟูก็เล่นเอาหอบเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการผสมสูตร ตีแป้ง ปั้นแป้งร่อนถาดวางแป้งทีละลูก จนเข้าตู้พรูฟที่สำคัญเป็นขั้นตอนนี้แหละค่ะที่ใช้เวลานานที่สุด ก็คือการพูฟแป้ง ขอสารภาพตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีตู้พรูฟเนี่ยต้องทำงานกันลำบากมากแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจเอาตู้พรูฟเข้ามาค่ะ ตู้เนี่ยสามารถช่วยทำให้แป้งขึ้นฟูได้ง่ายขึ้น ลดเวลาในการผลิตแล้วก็สามารถควบคุมเวลากับอุณหภูมิที่ใช้หมักแป้งได้ด้วยนะคะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของร้านเราเลย ที่สำคัญเนี่ยเขามีฮีเตอร์ช่วยถ่ายเทความร้อนอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้แป้งเนี่ยมีอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็พร้อมทอดนะคะ